พื้นน้ำกว้างใหญ่ที่เปรียบได้กับทะเลสาบน้ำจืดที่เห็นอยู่นี้ ปกติในยามหน้าแล้งจะเป็นไร่แตงโมของชาวบ้านในอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ซึ่งจะเริ่มลงมือปลูกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีหลังน้ำลด แต่เมื่อถึงฤดูฝนหรือน้ำหลาก ท้องทุ่งแห่งนี้ก็จะกลับกลายมาเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ หรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่า ทะเลสาบน้ำจืดทุ่งยางแดง ให้ฝูงปลาได้แหวกว่าย กลายเป็นแหล่งรวมสัตว์น้ำขนาดใหญ่อย่างน่าทึ่ง คุณผู้ชมครับในฤดูแล้งนะฮะชาวบ้านที่นี่เขาก็จะปลูกแตงโมเป็นอาชีพหลักนะฮะเป็นพืชเศรษฐกิจ ส่วนในฤดูฝนที่น้ำท่วมน้ำหลาก ชาวบ้านเขาก็จะจับปลามาขายมาแปรรูปเป็นปลาส้ม รวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับสร้างรายได้ให้ชาวบ้านอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวครับ เช่นเดียวกับจากเพิงข้างทางที่เคยใช้ขายแตงโมให้กับผู้คนที่สัญจรไปมาในยามหน้าแล้ง เมื่อถึงตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาขายปลาสด ปลาแห้ง หรือปลาส้ม กุ้งส้ม ที่ชาวบ้านในแถบนี้จับมาขาย โดยชาวบ้านที่หาปลา รวมทั้งแม่ค้าที่รับซื้อก็บอกว่า ปลาที่จับมาขายก็จะเป็นปลาน้ำจืดในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อน ปลากด ปลาดุกนา ปลาขยง รวมทั้งกุ้งฝอยและปลาน้ำจืดอื่นๆ สร้างรายได้ให้แต่ละคนวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 500 บาทครับ
ตอน ฤดูแล้งนี่ก็ส่วนมากคนแถวนี้เขาปลูกแตงโมนะครับ พอเวลาหน้าฝนแรงนิดก็มีหลายอย่างครับมีเห็ดมีอะไรไม่ หลายอย่างที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็หน้าฝนก็จะมีปลาเขาจัดในทุ่งมาขายตอนเนี้ย ก็เสร็จขายปลาก็มีปลาส้มปลาหลายอย่างนะครับ
ปลาชิ้นละ50 บาทค่ะนั่นนะเป็นพวงหนึ่งนั่น50 บาทค่ะ ถ้าเป็นโลนี่180ค่ะปลาช่องปลาส้มนี่6 ถุง 100ค่ะ
6 ถุง 100
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ <laughs>
อร่อยนะโอเค นับเป็นการพลิกวิกฤตของชาวสวนแตงโมในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ที่ได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปตามสภาพแวดล้อมของฤดูกาลโดยแทนที่จะปล่อยให้แต่ละวันผ่านไปอย่างว่างเปล่า เมื่อไม่ได้ทำสวนหรือทำไร่ ก็จะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นชาวประมงน้ำจืด จับปลาขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวครับ ทีมข่าว NBT ยะลารายงาน